ฉลองครบ หนึ่ง ล้านดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Soul Strike มิติใหม่ของเกม Idle RPG ระบบ Hack and Slash ที่จะเปิด auto หรือเดินเล่นเองแบบอิสระก็ได้ เล่นได้เพลินๆ เรื่อยๆ แบบไม่ต้องเครียด ไม่จำเป็นต้องผ่าด่านทีละด่านก็สามารถเล่นและอัพพลังได้เรื่อยๆครับ นอกจากนี้ยังสามารถ custom ปรับแต่งคลาส skill พรรคพวก รวมไปถึงความสามารถในการต่อสู้ของตัวละครและทีมของเราได้ และสามารถอัพได้เรื่อยๆ ไร้ขีดจำกัด อัพเลเวลไว เล่นแค่ สาม วันก็สุ่มได้ระดับตำนานส้มแดงแล้วครับ อันที่จริงเกม Soul Strike เปิดมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นระยะเวลา สาม เดือนแล้วนะ แต่ส่วนตัวผมเพิ่งจะมีโอกาสได้เล่นเกมนี้ครับ ด้วยประสบการณ์ในการเล่นมาตลอดระยะเวลา สิบเอ็ด วัน และล่าสุดทางตัวเกมก็มีการอัปเดตกิจกรรมฉลองครบ หนึ่ง ล้านดาวน์โหลดมาด้วยครับ วันนี้ผมก็เลยจะพาทุกๆคนมาดูภาพรวมของเกมนี้กัน ก่อนจะไปเริ่มกันผมก็ขอฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กับช่อง ARARM ไว้ด้วยนะ ถ้าพร้อมกันแล้วเชิญคุณผู้ชมรับชมไปพร้อมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นเรามาพูดถึงกิจกรรมฉลองครบ หนึ่ง ล้านดาวน์โหลดกันก่อนเลยดีกว่า ผมบอกเลยว่ามีกิจกรรมมาให้ผู้เล่นแบบจัดหนักจัดเต็มเลยครับ กิจกรรมที่ หนึ่ง หนึ่งร้อย Festa เล่นตอนนี้มีแจก หนึ่ง ล้านอีเทอร์ พร้อมตั๋วสุ่มกาชารัวๆกว่า สามพัน ครั้ง กิจกรรมนี้ผู้เล่นแค่ล็อกอินเท่านั้นก็รับรางวัลไปได้เลยครับ วันที่ หนึ่ง ตั๋วสุ่มคลาสจำนวน หนึ่งร้อย ใบ วันที่ สอง ตั๋วสุ่ม skill จำนวน หนึ่งร้อย ใบ วันที่ สาม ตั๋วสุ่มพรรคพวกจำนวน หนึ่งร้อย ใบ วันที่ สี่ ตั๋วสุ่ม skill จำนวน หนึ่งร้อย ใบ วันที่ ห้า ตั๋วสุ่มวัตถุโบราณ หนึ่งร้อย ใบ วันที่ หก ตั๋วสุ่มพรรคพวก หนึ่งร้อย ใบ และวันที่ เจ็ด รับ หนึ่ง ล้านอีเทอร์ไปเลยครับ ผมบอกเลยว่าแจกเยอะแจกเยอะแบบเยอะชิบ ได้เพชรอีเทอร์ไป หนึ่ง ล้านเลยครับ นอกจากนี้สำหรับคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่ สามารถกรอกแบบฟอร์มรับเพชรอีเทอร์มูลค่ากว่า สองพัน บาทไปได้เลยครับ ลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับ สามารถไปกรอกกันได้เลยนะกิจกรรมต่อมากิจกรรมภารกิจ สิบสี่ วัน เป็นกิจกรรมที่จะให้ผู้เล่นทำภารกิจตลอด สิบสี่ วัน แต่ละวันก็จะมีภารกิจที่แตกต่างกันไปครับ พอเราทำภารกิจครบ สิบสี่ วันแล้ว ก็จะได้รางวัลใหญ่เป็นไอเทมสุ่มพรรคพวกระดับเทพ หรือพื้นหลังสีแดงมาหนึ่งตัว ภายในไอเทมชิ้นนี้เราจะสุ่มได้ทุกตัวยกเว้น Scarlet Regret และช็อกโกแลตครับกิจกรรมต่อมาความปรารถนาของลาสกิจกรรมนี้จะมีทั้ง dungeon และกาชาของกิจกรรม เป็นอีกกิจกรรมที่น่าเล่นสุดๆเลยครับ dungeon กิจกรรมก็จะเป็น dungeon ที่จะให้เรารับบทเป็นลาสไปไล่ตัดกระดาษที่มีลักษณะคล้ายๆกับคนมีเขาสีแดง เราก็ทำเพียงแค่ไล่ตัดกระดาษให้มากที่สุดเท่านั้นเองครับส่วนของรางวัลจากการลงดันก็จะเป็นพวกหมวกคลุมผมของลาสครับ ส่วนกาชาของกิจกรรมก็จะใช้หมวกคลุมของลาสในการสุ่ม ของรางวัลที่ดีที่สุดก็จะเป็นพวกหีบฝันระดับตำนาน หีบฝันก็จะเป็นไอเทมที่จะสุ่มอุปกรณ์ต่างๆ ระดับนั้นๆ ซึ่งระดับตำนานคือระดับที่ดีที่สุดในกาชานี้แล้วครับ กิจกรรมต่อมาวงล้อเวทของลาสกิจกรรมนี้เป็นวงล้อสุ่มของรางวัลนะ ซึ่งก็จะมีวงล้อแบบธรรมดาและแบบพรีเมียมครับ วงล้อแบบธรรมดาก็จะสุ่มด้วยตั๋วสีฟ้าที่ได้จากภารกิจด้านขวานะครับ ส่วนวงล้อแบบพรีเมียมก็จะสุ่มด้วยตั๋วสีน้ำตาลที่ได้จากวงล้อแบบธรรมดานั่นเองครับทีนี้เรามาดูกันที่ภาพรวมของเกมกันดีกว่า การพัฒนาตัวละครไล่จากไอคอนจากซ้ายไปขวาเลยนะครับ ส่วนแรกตัวละคร ตัวละครก็จะมีการพัฒนาทางด้านคลาส คุณสมบัติและลูกแก้ว soul ครับ คลาสก็จะมีตั้งแต่ระดับ D ไปจนถึง Triple S ครับ ในส่วนของคลาสตั้งแต่ระดับ A ไปจนถึง Triple S จะมี skill ติดตัวของคลาสอยู่ด้วย สายการเล่นที่เราอยากจะเล่นก็อยู่ที่คลาสที่เราสุ่มได้นี่แหละ เพราะแต่ละอาชีพก็จะมี skill ติดตัวเป็นของตัวเองอยู่แล้วครับ สมมุติถ้าเราอยากจะเล่น skill ธาตุไฟเป็นหลัก เราก็เลือกเล่นคลาสผู้พิทักษ์สุริยันระดับ Double S ที่จะช่วยให้พลังธาตุไฟแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่นี่เป็นเกมกาชาเราไม่สามารถเลือกได้นะครับ ต้องให้โชคชะตาเป็นคนเลือก และโชคชะตาก็ยังไม่เลือกคลาส Double S ให้ผมเลยคุณสมบัติจะว่าง่ายๆก็คือการอัพ perk หรือ skill ติดตัว ซึ่งคุณสมบัติจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ สายครับ สีดำ สีขาว สีเหลือง และสีแดง ซึ่งแต่ละสายก็จะมีคุณสมบัติที่ไม่เหมือนกันครับ การอัพคุณสมบัติแต่ละครั้งจำเป็นต้องใช้โทเค็นสมรภูมิ ซึ่งเราจะได้รับโทเค็นสมรภูมิ หนึ่ง อันต่อการอัพหนึ่งเลเวลครับ ลูกแก้ว soul นี่คือระบบที่เราจะเอาไว้สุ่มอุปกรณ์ soul ครับ ในการสุ่มอุปกรณ์ soul แต่ละครั้งจะเป็นการอัพเลเวลของลูกแก้ว soul ครับ ณ ตอนนี้ลูกแก้ว soul ของผมมีเลเวล สิบสาม สิ่งที่ผมได้เลยก็คืออัตราการสุ่มในระดับที่สูงมากขึ้นครับ ซึ่งลูกแก้ว soul ช่วงเลเวลแรกๆ ก็ไม่ได้มีอัตราสุ่มแบบนี้เลยนะส่วนต่อมาอัปเกรด การอัปเกรดจะมีการพัฒนาตัวละครทางด้านฝึกฝน ปลุกพลัง และความสามารถครับ ฝึกฝน การอัพค่าฝึกฝนจะมีอยู่ สอง ระดับ จะมีทั้งระดับตั้งต้นและระดับสูงครับ จะแตกต่างกันตรงที่ระดับตั้งต้นจะใช้ status เป็นหน่วยตายตัว และใช้ silver ในการอัพครับ ส่วนระดับสูงจะได้ status เป็นเปอร์เซ็นต์และใช้พลังงานมิติในการอัพครับปลุกพลัง การอัพค่าปลุกพลังจะเป็นการอัพ status ต่างๆ เป็นเปอร์เซ็นต์ และมีระดับขั้นของการปลุกพลังอยู่ด้วยครับ ระดับการปลุกพลังจะมีตั้งแต่ C ไปจนถึง Triple S เลยครับ ซึ่งในแต่ละระดับก็จะมี status ให้เราอัพไม่เหมือนกันนะ แต่เราจำเป็นต้องอัพทุก status เราถึงจะอัพขั้นไปอีกขั้นหนึ่งได้ครับความสามารถเราจะเห็นได้ว่าในหน้าความสามารถจะมีช่องเพิ่มความสามารถพิเศษอยู่ หก ช่องครับ การที่เราจะปลด หนึ่ง ช่อง คือเราจำเป็นต้องอัพระดับการปลุกพลังหน้าก่อนหน้านี้ให้ได้ก่อน ณ ตอนนี้การปลุกพลังของผมอยู่ระดับ A เท่ากับว่าผมจะสุ่มความสามารถได้ สาม ช่องนั่นเองครับในส่วนต่อมาการสุ่มอุปกรณ์ soul ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าพวกอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธชุดหรือประดับ เราจะหาได้จากการสุ่มอันนี้นี่แหละครับ ซึ่งการที่เราจะสุ่มได้เราจำเป็นต้องเก็บสะสม soul ที่เปรียบเสมือนพลังงานของลูกแก้วให้ครบตามกำหนดก่อน และวิธีการที่เราจะหา soul ได้มีอยู่ สอง วิธีครับ หนึ่ง การลง dungeon รังกอบบิน และ สอง จากการตีมอนตาม map ต่างๆ ในตอนที่เรากดสุ่มอุปกรณ์จะมีอุปกรณ์ขึ้นมาให้เราเลือกทั้งหมด สาม ชิ้น ในแต่ละชิ้นก็จะมีค่าพลังบอกอยู่ด้วย เราสามารถเลือกได้เพียง หนึ่ง ชิ้นเท่านั้นครับ และถ้าเกิดว่าเราไม่แน่ใจว่าอุปกรณ์ที่เรามีอยู่มีค่าพลังน้อยกว่าหรือมากกว่าอันที่เราสุ่มได้ เราก็สามารถกดที่มุมขวาล่างของแต่ละใบได้ พอเรากดก็จะมีหน้าต่างเทียบค่าพลังระหว่างอุปกรณ์ที่เราใส่และอุปกรณ์ที่เราสุ่มขึ้นมาครับในส่วนต่อมาติดตั้ง การติดตั้งจะมีการพัฒนาทางด้าน skill พรรคพวกและวัตถุโบราณครับ skill จะมีหลายระดับตั้งแต่ทั่วไปไปจนถึงเทพครับ ซึ่งแต่ละ skill ก็จะมีธาตุที่แตกต่างกันด้วย ธาตุในเกม Soul Strike ก็จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ธาตุ ไฟ ดิน น้ำ ลม และกายภาพครับ นอกจากนี้แต่ละธาตุก็จะมีการแพ้ชนะธาตุกันอยู่ด้วยนะ แต่ก็ยกเว้นกายภาพที่ไม่มีการแพ้ชนะธาตุใดๆเลยพรรคพวก พรรคพวกก็จะมีระดับเหมือนกับ skill เลยครับ ซึ่ง skill ของพรรคพวกแต่ละคนก็จะมีธาตุที่แตกต่างกันไปด้วยครับ แต่ผมจะบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมเองก็ไม่รู้นะ พวก skill ติดตัวของคลาสที่เราใส่จะมีผลในการช่วยเพิ่มความแรงของ skill พรรคพวกด้วยหรือไม่นะครับ วัตถุโบราณ วัตถุโบราณนี้ก็จะมีระดับเหมือนกับ skill และพรรคพวกเลยนะ จะเป็นเหมือน buff พิเศษที่จะช่วยเสริมความสามารถให้กับตัวละครครับ ในส่วนสุดท้ายคลัง อันนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการอัพตัวละครนะ แต่เป็นกระเป๋าของตัวละครครับ ในหน้าอุปกรณ์ soul เนี่ยจะเป็นหน้าที่เราจะใช้ในการเก็บอุปกรณ์ต่างๆไว้ครับอ๋อแล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่ผมยังไม่ได้บอกนะก็คือพวกอุปกรณ์ที่เราไม่ได้ใส่ แต่เราชอบรูปลักษณ์ของอุปกรณ์ชิ้นนั้น เราสามารถเอาอุปกรณ์ชิ้นนั้นมาใส่เป็นแฟชั่นได้ครับ แต่การที่เราจะเอามาใช้เป็นแฟชั่นได้ อุปกรณ์ทั้งสองชิ้นจะต้องอยู่ในประเภทเดียวกันเท่านั้นครับ เช่น อาวุธที่ผมใส่อยู่ตอนนี้อยู่ในหมวดดาบใหญ่ ผมก็จะใส่ได้แค่อาวุธที่อยู่ในหมวดดาบใหญ่เท่านั้น ไม่สามารถใส่อาวุธที่อยู่ในหมวดมีดคู่ ลูกแก้วหรือปืนได้ครับ โดยการนำมาเปลี่ยนเป็นแฟชั่น เราจำเป็นต้องใช้ไอเทมที่มีชื่อว่าคัมภีร์เปลี่ยนรูป ถึงจะเปลี่ยนรูปลักษณ์ได้นะครับในส่วนต่อมา Buff Potion นี่คือ buff พิเศษที่จะช่วยให้เราเล่นสบายได้มากยิ่งขึ้นครับ จะมีทั้ง buff เพิ่มพลังโจมตี เพิ่ม เอช พี เพิ่ม Silver ที่ได้รับ และเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ที่ได้รับครับ แต่การที่เราจะได้ buff เหล่านี้ เราจำเป็นต้องดูโฆษณาเสียก่อน ถึงจะได้ buff มาใช้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นแล้วเรารู้สึกว่ารำคาญการดูโฆษณาเสียเหลือเกิน ทางตัวเกมก็มีแพ็กเกจลบโฆษณามาให้เราซื้อด้วยครับ ซึ่งก็จะมีให้เราเลือกแบบ สามสิบ วัน และแบบถาวรเลย แบบ สามสิบ วันก็จะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ส่วนแบบถาวรก็จะมีราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาท ผมแนะนำว่าถ้าเกิดเล่นแบบจริงจังเนี่ย การเลือกแพ็คลบโฆษณาแบบถาวรก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วครับ ส่วนตัวผมก็ขออนุมัติงบก่อน <laughs> แล้วก็จะมาซื้อนะ ในส่วนต่อมาเนื้อหา ในเนื้อหาก็จะมีคอนเทนต์อยู่อีก สอง อย่างก็คือ dungeon รายวันและท้าทายครับ dungeon รายวันก็จะมีอยู่ทั้งหมด หก ดัน รังกอบบินจะมีการ drop Silver Gold คริสตัลประสบการณ์ใช้ up level class และ soul ใช้ในการสุ่มอุปกรณ์ครับ เขาวงกตของปีศาจก็จะมีการ drop จุดกำเนิดธาตุใช้ในการ up level skill และ potion ความทรงจำใช้ในการ up level พรรคพวก กระสอบทราย Orc ก็จะมีการ drop potion ปลุกพลังใช้ในการอัปเกรดค่าปลุกพลัง หม้ออานันต์ก็จะมีการ drop ลูกเต๋าวิญญาณใช้ในการสุ่มค่าความสามารถ คริสตัลลึกลับก็จะมีการ drop เพชรอีเทอร์และสุดท้ายมาหมดคลังก็จะมีการ drop มรดกโบราณใช้ในการอัพและสุ่มวัตถุโบราณครับ ท้าทายก็จะมีอยู่อีกทั้งหมด สาม ดัน หอคอยพิสูจน์ตนก็จะเป็นคอนเทนต์ไต่หอคอย ซึ่งแต่ละชั้นก็จะให้ของรางวัลที่ไม่เหมือนกัน นอกจากนี้ยิ่งเราไต่ขึ้นไปชั้นสูงๆได้ ในแต่ละวันก็จะยิ่งได้อีเทอร์มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับศึกล่าบอสก็จะเป็นคอนเทนต์การตีบอส ยิ่งเราตีได้คะแนนสูง เราก็จะยิ่งได้หินมานาและอีเทอร์มากยิ่งขึ้นครับและสุดท้ายวิหารอันธการ เป็นคอนเทนต์แบบไหนผมก็ยังไม่รู้นะ เพราะผมเองก็ยังเล่นไม่ถึงนะครับ ในส่วนต่อมาพลาดไม่ได้สำหรับการ summon หรือกาชานั่นเอง ตู้กาชาในเกมนี้จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ตู้เลยครับ ยิ่งเลเวลของตู้สูงขึ้น เราก็จะยิ่งสุ่มได้ของรางวัลที่มีระดับที่สูงมากยิ่งขึ้นครับ นอกจากนี้จะสังเกตได้ว่าด้านล่างของตู้กาชาก็จะมีตู้กาชาแบบพิเศษอยู่ด้วย การที่เราจะสุ่มตู้กาชาแบบพิเศษ เราจำเป็นจะต้องมีตู้กาชาแบบปกติของประเภทนั้นถึงเลเวลหกก่อนครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าผมจะสุ่มตู้น้องช็อกโกแลต ผมก็ต้องมีเลเวลของตู้สุ่มพรรคพวกถึงเลเวลหกเสียก่อน แต่ตอนนี้เลเวลของผมยังอยู่ที่ ห้า อยู่เลย ทำให้ผมยังสุ่มไม่ได้นั่นเองครับ อย่างที่ผมบอกไปยิ่งเลเวลของตู้สูงขึ้น เราก็จะยิ่งสุ่มได้ของที่สูงมากยิ่งขึ้นครับ ตัวอย่างเช่นตู้ skill ของผมตอนนี้เลเวลห้า ผมก็จะได้ rate แบบทางด้านซ้าย ส่วนเลเวลหก ผมก็จะได้ rate ทางด้านขวาครับ สุดท้ายก็จะเป็นความเห็นของผมเกี่ยวกับเกมนี้นะ คือต้องบอกว่า Soul Strike เป็นเกมที่เหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาแต่อยากเล่นเกม คนแบบนี้มีอยู่เยอะนะครับ ส่วนตัวผมเองก็เป็นแบบนี้นะ คือถ้าเกิดว่าผมอยากเล่นเกมมากกว่า สอง เกม คือผมจะโฟกัสไม่ได้สักเกมเลย ผมก็เลยต้องมองหาเกมแบบนี้นี่แหละ และ Soul Strike ก็เข้ามาตอบโจทย์ของผมตรงนี้พอดี มันเพลินจริงๆนะครับ แบบว่าได้เห็นการพัฒนาตัวละครที่เร็วกว่าเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี คือถ้าเกิดว่าคนที่ชอบเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี แต่ไม่ค่อยมีเวลาเล่น ไม่ค่อยมีเวลาฟาร์ม เกมแนว Idle RPG ก็ตอบโจทย์เหมือนกันครับ แนะนำให้ลองโหลดมาเล่นกันดูนะสำหรับ Soul Strike ก่อนจะจากกันไปผมก็ขอฝากแคมเปญดีๆของ Soul Strike ไว้ด้วยนะ Soul Strike X เอ ไอ เอส Game On เราสามารถเข้าเว็บ เอ ไอ เอส Game On กดรับตั๋วสุ่มพรรคพวก หนึ่งร้อย ใบได้ฟรีๆสำหรับลูกค้า เอ ไอ เอส นะครับ แล้วก็ Soul Strike X เอ ไอ เอส Point สำหรับลูกค้า เอ ไอ เอส สามารถเข้าแอป My เอ ไอ เอส ใช้ หนึ่ง point แลกรับโค้ด เพชร Ether จำนวน สี่หมื่น อันได้ทันทีครับ ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมมาถึงตรงนี้เลยนะ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ